อย่าให้ใครมาสะกดจิตคุณเด็ดขาด สวัสดีครับผมอาจารย์เอกไกรณพงศ์วิภพบวรวงศ์วันนี้เราจะมาด้วยองค์ความรู้ที่ค่อนข้างจะ มหัศจรรย์และ Amazing นิดๆกับคำว่าสะกดจิต หลายๆคนหลายท่านที่ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องทางด้านจิตใต้สำนึก เราก็จะได้ยินคำว่าสะกดจิตบ่อยมาก ในการ search หาข้อมูลในโลกของอินเทอร์เน็ต ในโลกของ Google เนาะเราก็จะได้ยินคำว่าถ้าเป็น hypnosis ก็จะแปลว่าสะกดจิต ทีนี้ไอ้คำว่าสะกดจิตเนี่ยทำไมอาจารย์บอกว่าอย่าให้ใครมาสะกดจิตคุณเด็ดขาด อันนี้เรื่องจริง เพราะอะไรครับ เพราะว่าถ้าเราได้ศึกษาข้อมูลในเชิงลึกในวิชาการสั่งจิตใต้สำนึกเนี่ย hypnotherapist จริงๆ แล้ว hypnosis hypnotherapist แล้วเนี่ย ถ้าเราไม่ได้แปลคำว่าสะกดจิต เราจะมีคำอีกหลายคำที่เป็นคำไปในเชิงบวก ทีนี้เรามาตีความกันก่อนคำว่าสะกดจิตมันคืออะไรคำว่าสะกดจิตมันก็เป็นเรื่องของการตรึงอยู่กับที่ คำว่าสะกดก็คือตรึงอยู่กับที่ เพราะฉะนั้นสะกดจิตก็คือการตรึงจิตให้อยู่กับที่ ถามว่าฟังนี้แล้วมันดูดีไหมล่ะ ใช่ไหมฟังอย่างนี้แล้วคุณคิดว่ามันดูดีไหมอาจารย์ก็บอกได้เลยว่ามันฟังดูไม่ดีเนาะคำว่าสะกดจิต แล้วเวลาเราได้ยินคำว่าสะกดจิต เราจะรู้สึกว่ามันเป็นในเชิงไสยศาสตร์ มันไม่ใช่เชิงวิทยาศาสตร์ทางจิต มันเป็นเรื่องของการโชว์ความพิเศษของบุคคลบางคนบางกลุ่ม ที่จะแสดงพลังจิตให้หลาย ๆ คนดูว่าเขาสามารถบังคับคนนู้นคนนี้ได้ ซึ่งเราก็สามารถเห็นบ่อยๆ ในโลกของการโชว์ต่างๆ ไม่ว่าจะโชว์ให้ตามเมืองนอกเราจะเห็นเยอะแยะมากมาย เมืองไทยไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่เพียงเมืองนอกเนี่ยเขาจะมีศาสตร์เขาเรียกว่าการตรึงแบบนี้เยอะมาก ตรึงจิตให้ทำตามในสิ่งที่เขาต้องการ ให้เป็นไปตามในสิ่งที่เขาต้องการ เพราะฉะนั้น การสะกดจิตอย่างที่อาจารย์บอกว่าอย่าให้ใครสะกดจิตคุณเด็ดขาด ก็คืออะไรครับ ก็คืออย่าให้ใครทำอะไรก็ตามมาตรึงจิตของคุณไว้ การตรึงจิตของคุณไว้หรือเรียกว่าสะกดจิตคุณไว้เนี่ยมันไม่ได้ส่งผลดี ในศาสตร์ของทางสาย การฝึกอบรมของอาจารย์เนาะกับทางเส้นทางของท่านอาจารย์พ่อดร.บุญเลิศสายสนิท ซึ่งถือว่าเป็นปรมาจารย์นักสั่งจิตใต้สำนึกคนแรกของประเทศไทยเลยนะครับ ท่านสอนลูกศิษย์เสมอว่า และอาจารย์ก็สอนต่อเสมอว่า ควรหลีกเลี่ยงคำว่าสะกดจิต เพราะว่าเวลาเราเข้าสู่กระบวนการพัฒนาจิตใต้สำนึก ไม่ว่าเราจะทำให้ตัวเอง หรือเราจะไปช่วยเหลือผู้อื่น หรือไปสั่งจิตให้ผู้อื่นก็ตาม เราจะมีคำว่าพัฒนาศักยภาพชีวิต ไอ้คำว่าพัฒนาศักยภาพชีวิตนี่แหละครับ มันไม่ได้เป็นการตรึง ให้จิตใต้สำนึกหรือจิตผู้ที่ถูกรับการบำบัดเนี่ยอยู่กับที่ นั่นหมายถึงว่าเราจะมีกระบวนการที่ชัดเจนเนาะที่จะสั่งเข้าไปในจิตใต้สำนึกออกคำสั่งก็จริงแต่ไม่ได้บังคับมันจะมีเทคนิคพิเศษที่สั่งเข้าไปในจิตใต้สำนึกของพวกเราแล้วก็เหมือนแนวการจูงจิตแนวแนะนำจิตใต้สำนึกแล้วเป็นการสร้างพลังอำนาจในจิตใต้สำนึกของเขาด้วยตัวเขาเองและให้จิตใต้สำนึกของเขาเนี่ยนะครับแสดงพลังอำนาจของจิตใต้สำนึกของตัวเขาเองโดยที่ ตัวเขาเองเป็นคนออกแบบเป็นคนปลุกพลังศักยภาพชีวิตในจิตใต้สำนึกของเขาออกมา นั่นหมายถึงว่าเราจะไม่มีการตรึงให้เขาแบบว่าเชื่ออย่างเดียวหรือแบบอยู่ในกรอบล็อกไว้ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะทำให้จิตใต้สำนึกของบุคคลเหล่านั้นแม้กับตัวเราเองก็ตามไม่ได้พัฒนาสู่เส้นทางศักยภาพชีวิตที่เราต้องการเพราะคำว่าสะกดจิตนี่แหละมันตรึงอยู่ถามว่ามันผิดไหมอาจจะบอกว่ามันไม่มีผิดไม่มีถูกเพียงแต่ว่าการใช้คำบางครั้งนะครับบางครั้งมันส่งผลกับจิตใต้สำนึกของพวกเรา การที่เราไปใช้คำว่าสะกดจิตบ่อยๆแสดงว่าเราถูกตรึงจิตของเราบ่อยๆไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเขาบอกว่าจะมาสะกดจิตอย่างงู้นอย่างนี้ให้นะครับหรือเราไปเจออะไรก็ตามที่มันจริงๆมันก็เป็นหน่วยของหน่วยแค่หน่วยฝึกของการเรื่องจิตใต้สำนึกแหละที่ว่าจะสะกดจิตมันมีเช่นเราดู ภาพซ้ำๆเราดูคำโฆษณาซ้ำๆเราได้ยินเสียงซ้ำๆอะไรแบบนี้เพื่อจะให้ซื้อของเขาเพื่อจะให้ ไปหาเขาเพื่อจะให้ทำอะไรเพื่อเขาเหล่านั้นอย่างนี้ครับอันนี้สะกดแน่นอนเพราะว่าเขาต้องการให้เรา ไปหาเขาอยู่กับเขาไปเจอเขาบ่อยๆหรือซื้อของเขาซ้ำๆอันนี้แหละคือสะกดจิตได้หรือตรึงจิตได้เพราะว่าอะไรครับเขาล็อกเราไว้ไม่พัฒนาศักยภาพจิตใต้สำนึกของตัวเรานะเห็นไหมซึ่งมันมีเยอะแยะมากมายบนโลกใบนี้เนาะยืนมีเยอะครับมีในเรื่องของการโฆษณาเยอะมากซึ่งจริงๆนั่นแหละคือสะกดจิตการโฆษณาซ้ำๆการใช้คำพูดของ คอนเทนต์ซ้ำๆให้พวกเราได้ยินบ่อยๆหรือเห็นภาพบ่อยๆเวลาเราโฆษณาเราจะจดจำไว้อันนี้ก็จะตรึงอยู่เช่นเวลาเราหิวเราต้องไปที่ไหน ห้ามไปที่อื่นจะไปที่นี่ที่เดียวเช่นเวลาเรา กระหายเราต้องดื่มน้ำอะไรเป็นต้นแบบนี้ครับหรือเช่นเราต้องการ หาเงินต้องไปกู้ที่ไหน <laughs> อะไรแบบนี้เราจะมีคำนี้ขึ้นมาหรือภาพนี้ขึ้นมาทันทีอันนี้เขาใช้เทคนิคการโฆษณาไปสะกดหรือตรึงจิตคุณไว้ ซึ่งแน่นอนมันไม่ได้พัฒนาศักยภาพชีวิตของคุณแน่นอน มันเป็นเรื่องของการตรึงจิตหรือสะกดเพื่อให้คุณทำตามที่เขาต้องการอันนี้แหละคือสะกดจิตแน่นอน 100% ส่วนทางฝั่งที่อาจารย์บอกว่า เราไม่ได้สะกดเนาะเราเป็นการพัฒนาศักยภาพชีวิตนั่นหมายถึงว่าเรามีกระบวนการมีสคริปต์ที่ชัดเจนมีคำพูดที่ชัดเจนส่งให้กับพวกคุณหรือก็ตัวคุณเองนั่นแหละถ้าคุณเรียนเนาะมันก็จะเป็นส่งเข้าไปเพื่อให้จิตใต้สำนึกของคุณแสดงศักยภาพภายในที่มันอยู่ 93% อยู่ในฐานจิตของคุณแสดงศักยภาพออกมาว่าคุณนี่มันสุดยอดแสดงศักยภาพออกมาว่าคุณนี่แหละคือมีพลังอำนาจจิตในตัวคุณเองสามารถออกแบบชีวิตอย่างไรก็ได้อันนี้แหละครับคือหมวดของที่อาจารย์จะแยกออกไป เพียงแต่ว่าวันนี้อาจารย์ก็ ฝากไว้ อย่าให้ใครสักคนหรือสักกลุ่มหนึ่งมาสะกดจิตคุณเด็ดขาด นะครับมาสะกดจิตคุณเด็ดขาดเพราะว่านั่นหมายถึงว่าคุณจะไม่มีการพัฒนาศักยภาพในระดับจิตใต้สำนึกเลยคุณจะถูกจดจำในเรื่องบางสิ่งบางอย่างอย่างสม่ำเสมอคุณจะต้องซื้อแบบนี้สม่ำเสมอคุณจะต้องไปหาแบบนี้สม่ำเสมอและที่สำคัญถ้าเป็นเรื่องดียังไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะยังถือว่าไปต่อได้แต่ถ้ามันเป็นเรื่องไม่ดีล่ะเป็นเรื่องที่มัวเมาลุ่มหลงเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องตามกฎกติกามารยาททางสังคมหรือจรรยาบรรณซึ่ง มันมีโอกาสที่เสียหายมากกว่าจะได้ เปลี่ยนแปลงชีวิตก็เลยฝากไว้ว่าอย่าให้ใครมาสะกดจิตคุณไม่ว่าจะเป็นรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ภาพเสียงสัมผัส ความรู้สึกอะไรก็แล้วแต่นะได้กลิ่นเกินเนี่ยก็ไม่ได้มันจะตรึงคุณไว้และไม่ให้คุณไปไหนที่สำคัญวิธีการป้องกันอาจารย์ทิ้งท้ายไว้ให้ก็คือคุณท่องไว้ในใจว่าฉันไม่เชื่อฉันไม่เชื่อฉันไม่เชื่อคำว่าการสั่งลงไปว่าฉันไม่เชื่อเนี่ยมันไม่สามารถสะกดคุณได้อะไรก็ตามที่คุณยอมและเชื่อมันจะถูกเข้าไปในจิตใต้สำนึกครับ เทคนิคง่ายๆคือท่องในใจเลยครับฉันไม่เชื่อ นะครับฉันไม่เชื่อสั่งฉันไม่ได้เพราะฉะนั้นการสะกดจิตมันสามารถบล็อกได้ถ้าคุณไม่เชื่อนะครับ ไม่เชื่อถ้าคุณสั่งตัวเองว่าฉันไม่เชื่อในการในโฆษณานี้ฉันไม่เชื่อในการสั่งจิตแบบโปรแกรมแบบนี้อย่างเงี้ยครับฉันไม่เชื่อในการบอกแบบนี้หรือได้ยินแบบนี้อะไรก็ตามคุณบล็อกไว้แล้วมันไม่มีทางเข้าเป็นจิตใต้สำนึกของคุณเขาจะสะกดคุณไม่ได้ บุคคลกลุ่มนั้นก็ไม่สามารถสะกดคุณได้โฆษณาอันนั้นก็สะกดคุณไม่ได้ให้ไปหลงไหลได้ปลื้มเขาไม่ได้เช่นเดียวกันก็เลยฝากไว้เป็นองค์ความรู้ที่หลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยเข้าใจแต่วันนี้อาจารย์จะมาบอกเรื่องจริงเกี่ยวกับเรื่องคำว่าสะกดจิตนะครับเราอย่าให้ใครมาสะกดจิตเราเด็ดขาดตัวเราสื่อสารกับตัวเราเองได้ด้วยการ จูงจิตแนะนำจิตหรือสั่งจิตโปรแกรมจิตตัวเราเองก็ได้หรือจะช่วยคนอื่นก็ได้เมื่อคุณเรียนรู้ตามขั้นตอนที่ถูกต้องฝากไว้เป็นองค์ความรู้ดีๆให้กับพวกเราทุกคนและเราพบกันในเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องจิตใต้สำนึกกับอาจารย์นะครับอย่าลืมติดตามอาจารย์ในช่อง Facebook และช่อง YouTube ของอาจารย์แล้วเราพบกันคราวหน้าในสาระองค์ความรู้ดีๆแล้วเราพบกันใหม่สวัสดีครับ